ให้กระจายนะ เอาเส้นมา สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เอ๋นะคะ จะพามาทำเมนูผัดไทยค่ะ ซึ่งผัดไทยนะคะก็เป็นเมนูที่แบบว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าน้ำผัดไทยไม่อร่อยนะคะ ก็ ก็คืออาจจะแบบว่ารสชาติมันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะแม่เอ๋ก็มีตัวช่วยด้วยคือมีซอสปรุงรสนะคะ ผัดไทยตรายายหนูนะคะ ที่จะมาช่วยเรานะคะในการทำผัดไทยให้อร่อยนะคะ ก็เป็นสูตรของคุณยายนะคะของเจ้าของแบรนด์เลยนะ มีรสชาตินะคะแบบว่าโบราณโบราณมีน้ำมะขามเปียก เวลาเอาไปผัดนะคะ หอมมากค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็มีหอมแดง กุ้งแห้ง ถั่วป่น ถั่วลิสงคั่วนะคะ บดเรียบร้อย ตั้งฉ่าย เต้าหู้นะคะ เป็นอันนี้เป็นเต้าหู้ขาวหรือใครจะใช้เต้าหู้เหลืองก็ได้นะคะ น้ำเปล่าสะอาดเล็กน้อย เส้นเล็ก ถั่วงอก วันนี้ใช้ต้นหอมแทนนะคะ เพราะว่าไม่มีผักใบกุยช่าย และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือซอสปรุงรสผัดไทยตรายายหนูนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ของเมืองเพชรบุรีนะคะ หนึ่งขวดทำผัดไทยได้ ห้าถึงหก จาน แต่วันนี้จะผัด หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสอง ที่นะคะ ก็จะมีอัตราส่วนนะคะ บอกด้านหลังนะคะ อ่า ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปปรุงทำซอสผัดไทยอะไรเลยนะคะ ก็มีแบบสำเร็จก็สะดวกดี เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่อีกหนึ่งฟองค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ โดยผัดเครื่องนะคะในจานนี้ก่อน ใส่หอมลงไปค่ะ เดี๋ยวเจียวเครื่องหอมเล็กน้อย ถั่วเราจะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ผัดไปเลยเนาะ จะได้หอมๆนะคะ ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนะ เพื่อผัดเส้นให้นุ่มก่อนนะคะ พอเส้นเริ่มนุ่มนะคะ เราจะใส่ ซอสลงไป ประมาณ สองช้อนครึ่งนะคะ ผัดไทยสำเร็จตัวนี้ค่ะ ตามด้วยผักนะคะ ถั่วงอกกับหอม ต้นหอมใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อย ตอกไข่ลงไปค่ะ ตีไข่นะคะ ให้กระจายนะ เอาเส้นมา โปะแบบนี้นะคะ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่จานแล้วนะ ค่ะ ปิดกระทะได้เลย นี่ค่ะ ไข่โปะหน้าแบบนี้เลยเนาะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกดีมากๆนะ เวลา มีซอสสำเร็จแล้ว เราก็แบบผัดๆได้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ นอกจากมีซอสผัดไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำจิ้มปิ้งย่างด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ มาชิมเส้น อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เยี่ยม ยังไงแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเติมพริกลงไปหน่อยนึง